สวัสดีค่ะ หมอโอรีวิวนิทานนะคะ วันนี้หมอโอจะรีวิวนิทานเรื่องพระในบ้านค่ะ ของสำนักพิมพ์มูลนิธิเด็กนะคะ ราคา เก้าสิบ บาทนะคะ อืม ค่ะ คิดว่า เอ่อ เรื่อง ชื่อเรื่องเกี่ยวกับอะไร อ๋อ ผู้แต่งนะคะ เรื่องและภาพโดยวิรยุทธ์เลิศสุดวิชัยค่ะ เขาเขียนว่านิทานส่งเสริมความร่มเย็นเป็นสุขในบ้านนะคะค่ะ เจ้าเด็กคนนี้ชื่อเก่งเนาะ ค่ะ เก่งเขาก็เป็นเด็กเกเรนะคะ ก็ มีแม่แก่ๆเนาะ แต่ว่าเด็กก็ เก่งนี่ก็จะไปวิ่งเล่นกับเพื่อนอะนะ แล้วก็วันหนึ่งก็ไปเจอ ก็ไปผ่านบ้านเพื่อนที่ชื่อแก้วเนาะ ก็เอ๊ะ ทำไมแก้วมันร่ำรวยเนาะ เออ มองเห็นแก้วไหว้พระ ก็เลย อ๋อ นี่ต้องเป็นพระ เพราะพระแน่ๆเลย ก็เลยไปขอพระที่ที่วัดเนาะ หลวงพ่อ หลวงพ่อบอก เอ้ย พระอยู่ที่บ้านแล้วนะ เอ็งมีพระในบ้านแล้วให้กลับไปบ้านนะ เก่งก็ไม่เข้าใจก็กลับบ้าน ระหว่างทางก็ฝนตก กลับไปบ้านก็เปียกมาลอกมาแลก แม่ก็ดูแลนะ พอโดนฝนก็เป็นไข้ค่ะ ทีนี้แม่ก็ช่วยดูแลจนกระทั่งเก่งก็เป็นไข้ก็เพ้อ ก็แบบว่า เออเห็นภาพความทรงจำในวัยเด็กเนาะ ที่แม่แบบเลี้ยงดูมา เขาก็เลย อ้อ เข้าใจแล้ว ที่แท้พระในบ้านก็คือแม่นี่เอง ก็เลยมาแบบว่านะเนี่ยมากราบกันซึ้งกันนะก็เป็นอีกเรื่องนึงที่น่ารักดีนะ คือมันเป็นภาพแบบไทยๆอ่ะนะ หมอโอว่ามัน เอ่อ สวยดีนะคะ แล้วก็ไอ้กรอบความคิดแบบเนี้ย คือถ้าเรา ถ้าเราปลูกฝัง เอ่อ แบบนี้ ความคิดว่าเออเนี่ย แม่ แม่เนี่ยมีความสำคัญนะกับลูกมากนะ แม่ดูแลด้วยความรัก และลูกก็ซาบซึ้งอ่ะนะ มันก็ดีมากเลยนะคะ เนี่ยนะคะ เขาเขียนด้านหลังนะ บอกว่า พ่อแม่คือพระในบ้าน รักของแม่ยิ่งใหญ่เหนือสิ่งใด รักของแม่ไม่หวังสิ่งตอบแทน พ่อแม่ทำทุกอย่างได้เพื่อลูก หนังสือนิทาน ช่วยส่งเสริมให้เด็กรักการอ่าน หากเด็กที่อ่านไม่ได้หรือยังไม่คล่องควรอ่านให้ฟัง ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตอ่านด้านหลังนิดนึงนะคะ เขาเขียนเอาไว้ว่า นิทานคือเครื่องมืออันสำคัญอย่างยิ่งในการนำพาเด็กๆให้ก้าวเข้าสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้อย่างมั่นคง เพราะในท่ามกลางยุคสมัยที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบมากด้วยเทคโนโลยีและชุดข้อมูลนานับประการที่ผู้คนต่างแสวงหาเพื่อต่อเติมปัญญาภายนอก อาจทำให้ผู้ใหญ่หลายคนละเลยที่จะปลูกฝังและเติมเต็มปัญญาภายในให้แก่เด็กๆ ด้วยไม่ทันตระหนักว่าแม้เทคโนโลยีในโลกนี้จะก้าวรุดหน้าไปสักเพียงใดก็ไม่มีเครื่องมือหรืออุปกรณ์การสื่อสารใดที่จะทรงพลังในการเติมเต็มส่วนที่ขาดหาย และปลูกฝังปัญญาภายในให้แก่เด็กๆได้เท่ากับนิทานที่อ่อนโยนแม้เพียงสักเล่มหนึ่ง นิทานเรื่องพระในบ้านช่วยให้เด็กสัมผัสถึงความรักของแม่ ซึ่งเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ไม่เคยคาดหวังสิ่งตอบแทนและเต็มไปด้วยความปรารถนาดีต่อลูกเสมอ พร้อมทำทุกสิ่งทุกอย่างได้เพื่อลูก ไม่ว่าแม่จะต้องลำบากสักเพียงใด ขณะที่ลูกชายในนิทานเรื่องนี้กลับมองความกลับมองข้ามความรู้สึก ผู้ให้กำเนิด กระทั่งเกิดเหตุการณ์อันทำให้ตระหนักว่าสุดท้ายแล้วในยามใดที่ต้องเดือดร้อน ไม่มีใครในชีวิตนี้ที่จะรักและห่วงใยเขามากเท่าแม่ สะท้อนให้เห็นว่าในชีวิตของคนเราหลายต่อหลายครั้ง เราอาจเห็นคนอื่นดีกว่า สำคัญกว่าพ่อแม่ผู้ซึ่งเปรียบเสมือนพระในบ้าน ทั้งยังชวนให้ย้อนกลับมามองตนเองว่า ขณะที่เราอาจกราบไหว้ทำดีต่อผู้คนมากมาย แล้วพระในบ้านที่รอคอยเราอยู่เสมอ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนนั้น เราดูแลและตอบแทนความรักที่ท่านมอบให้มากพอแล้วหรือยัง ดอกเตอร์ประภาพันธ์ จูเจริญ ผู้เชี่ยวชาญด้านพัฒนาการสมองและการเรียนรู้ ค่ะ ก็อย่างที่บอก นะ ก็ แม่นี่ก็แก่ไปทุกวัน ก็ คือลูกนี่ก็คือส่วน ลูกเนี่ยถามว่าคือ คือเลือดเนื้อของของแม่นะ อืม ก็เป็นนิทานที่น่ารัก นิทานของมูลนิธิเด็กนี่ก็ถ้าจะหาซื้อที่ต้องตามล่านะ ต้องแบบเฉพาะเจาะจงไปเลย แต่ว่าถ้าเวลาซื้อหมอก็จะซื้อมาหลายเล่ม ก็จะได้เสียค่าส่งทีเดียว ก็ น่ารักดีนะ ได้ทำบุญด้วยนะคะ ค่ะ อยากมาเจอหมอโอก็วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะ แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ